ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พบกับเขยอุดรคนชัยภูมิอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาพบกันในวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับ ครับในช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ไปถ่ายอัปเดตมันแปลงที่ฉีดยาหรือว่าแปลงที่ฉีดฮอร์โมนให้ พ่อแม่พี่น้องได้ชมเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ วุ่นๆอยู่กับไอ้ สร้างโรงจอดรถนะครับ สร้างโรงจอดรถสร้างโรงเก็บของนะครับ พอดีบ้านของ เขยอุดรมันคับแคบเกินไปครับ รถเข้ามาจอดในบ้านก็ไม่มีที่เดิน ก็เลยพอดี ขายอ้อยขายมันได้ก็ พอมีเงิน เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เลยจะมาสร้างไอ้โรงจอดรถนะครับ หรือว่าโรงเก็บของนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกให้พ่อแม่พี่น้องฟังก่อนนะครับ นี่บ้านของเขยอุดรอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ เห็นไหมครับที่ผ้าเต็นท์สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ก็คือบอกก่อนนะครับ ว่าที่ตรงนี้แต่เก่านะมันคือที่ของไอ้พ่อตาผมนะครับเป็นบ้าน2ชั้น ก็เสาประมาณ12ต้นนะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับ พอดีพ่อตาผมนั่นน่ะ บ้านแกมันเก่าแล้ว พอดีปลวกขึ้นนะครับ ปลวกขึ้นบ้านปลวกกินบ้านบ้านจะพังหมดแล้ว แกก็เลยขาย ทีนี้แกก็เลยขายเขาก็มา ซื้อนะครับไอ้ คนที่เขารับซื้อบ้านเก่านะครับ เขาก็เลยเข้ามาซื้อ ก็ขายได้อยู่ในราคา 15,000 บาทนะครับ เป็นบ้าน2ชั้นบ้านไม้นะครับ ข้างล่างจะเป็นเสาปูนนะครับ เสา12ต้นนะครับ จะมีเสาปูนแค่8ต้น อีก4ต้นมันเป็นเสาไม้นะครับ แต่พวกที่เขามารับซื้อเนี่ยเขาเอาหมดทุกอย่างยกเว้นเสาปูนนะครับ <laughs> มันก็จะเหลือเสาเก่าอย่างเงี้ยนะครับ แกก็เลยย้ายไปอยู่อีกบ้านอีกหลังนึงนะครับพ่อตาผมก็เลยยก ที่แปลงนี้ให้ผม ผมก็มาถมดินมาก่อกำแพงรอบนะครับ รอบบ้าน ก็เลยพอดีจะ สร้างโรงจอดรถสร้างโรงเก็บของนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ ราคาของนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ กำลังจะมีแผนกำลังที่จะสร้างนะครับ หรือว่าจะสร้างโรงจอดรถ สร้างที่พักที่อาศัยนะครับ ผมก็จะมา อัปเดตราคาของให้ดูนะครับ ราคาของราคาค่าช่าง ทุกๆวันนี้นะครับ เขาจ้าว่าจ้างกันในราคาเท่าไหร่นะครับ ทรงนี้ที่ผมทำนะครับ ก็คือ มันเป็นเสา8ต้นเสาเดิมมันเป็นเสาปูนใช่ไหมครับ ที่ฝังอยู่ในลงในดินนะผมก็เลยซื้อเหล็กนะมาต่อโครงขึ้นนะครับ ต่อโครงขึ้นสูงก็ประมาณ4เมตรนะครับ ฝั่งข้างหน้าสูง4เมตร ข้างหลังก็ค่อยๆค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น slope ลงมาข้างหลังอย่างนี้ครับ ฝั่งข้างหน้านู่นจะเป็นถนนครับ ที่ผมมาถ่ายทำวันนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะอวดอ้าง อวดโอ้ หรือว่าอย่างใดนะครับ คือว่าจะอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับ ราคาของสำหรับท่านเกษตรกรบางท่านที่มีแผนที่กำลังจะสร้างบ้านสร้างที่พัก เราจะมาแชร์อัปเดตให้ดูนะครับ ว่าของทุกวันนี้ราคาเท่าไหร่ อุปกรณ์ทุกๆอย่างที่ทำบ้านนะทุกวันนี้เนี่ย บางท่านมีงบอยู่ประมาณแค่นี้ไม่รู้ว่าจะสร้างได้หรือเปล่า ก็มาฟังด้วยกันเลยนะครับ ว่าผมจะพูดให้ฟังเป็น พอสังเขปนะครับ พอคร่าวๆนะครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็คือขนาดความกว้างมันจะอยู่ที่7เมตรกับอีก80เซนติเมตรนะครับ ความยาวนี่จะอยู่ที่10เมตรกับอีก70เซนติเมตรนะครับ นี่คือว่าแผนผังโครงสร้างของบ้านนะครับ ก็ใช้ เหล็กอยู่3ขนาดนะครับ ที่ผมไปซื้อมานะครับ จะมีเหล็ก4คูณ2นิ้ว ตัวหนึ่งนะครับ แต่จะใช้เยอะอยู่เหมือนกันครับ4คูณ2นิ้วนั้นแล้วก็ตัวที่2ก็คือขนาด3คูณ นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่3ก็คือแปรสำเร็จนะครับ ไว้สำหรับ ยิงน็อตมุงหลังคานะครับ ตัวโครงที่สานนี่ครับ ช่างก็ทำตรงนี้ก็คือวันที่2แล้วนะครับ ตรงนี้เราขึ้นโครงขึ้นอะไรวันแรกก็ต่อเสาต่ออะไรอยู่นะครับ วันที่2ก็คือได้ขึ้นโครงแล้ว ก็รอแต่แผ่นหลังคานะครับ พอดีสั่งแผ่นมาอยู่ยังไม่ได้มาครับ เหล็กทั้ง3อย่างนะครับ ซื้อทั้งหมดนะครับ ใช้เหล็กไปทั้งหมด เป็นเงินก็ 12,000 บาทนะครับ ค่าเหล็กทั้งหมดเนี่ยทุกวันนี้แพงจริงๆนะครับ เหล็กครับ ก็สร้างนี่นะครับ ขนาดก็อยู่ที่7คูณ10 เมตรนี่แหละครับ ที่ผมได้แจ้งไปนะครับ พอมาวันที่2นี่ครับ เห็นไหมครับ เริ่มวันที่2แล้วนะครับ ตรงนี้คือ สังกะสีแผ่นสังกะสีคือว่าแผ่นอลูซิ่งนะครับ ไม่ใช่สังกะสีนะครับ แผ่นอลูซิ่งนี่ผมสั่งมานะครับ อยู่ประมาณ10แผ่นนะครับ คือใช้แผ่นเดียวยาวเลยนะครับ ก็อยู่ในราคา 15,000 บาทนะครับ นี่ก็คือราคาของไอ แผ่นหลังคาอลูซิ่งนะครับ เหล็กอยู่ประมาณ 12,000 บาทนะครับ แผ่นหลังคาตัวนี้ก็คือ 15,000 บาท รวมทั้ง2ตัวแล้วก็อยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ นี่ ค่าเหล็กกับค่าแผ่นหลังคานะครับ สำหรับบางท่านที่กำลังจะมีแผนที่กำลังจะทำการก่อสร้างอยู่ช่วงนี้ก็ ผมก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ แชร์อัปเดต ราคาค่าเหล็ก ราคาค่าแผ่นสังกะสี ทุกวันนี้นะครับ มันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ แต่ก่อนนี้ก็ไม่ได้ซื้อแพงขนาดนี้นะครับ ทุกวันนี้เขาบอกว่าอะไรก็ขึ้นหมด ขนาดปุ๋ยแต่ก่อนสอบกระสอบละ800ยังเป็นกระสอบละ 1,600 บาทเลยนะครับ เหล็กแต่ก่อนเนี่ยซื้อเส้นหนึ่ง700 บาททุก400 บาทอย่างเงี้ย ทุกวันนี้700 800 บาทนะครับ ต่อเส้นน่ะ ไม่ใช่ เหล็กใหญ่ด้วยนะครับ นี่เหล็ก4x2เหล็ก3คูณนิ้วครึ่ง แล้วก็เป็นมีแปรสำเร็จใช้อยู่3อย่างนะครับ เนี่ยทำโครงสร้างสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีแผนที่กำลังจะก่อสร้างก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าราคาค่าของ นี่มันแพงมันถูกแค่ไหนนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เขยอุดรก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะครับ ว่านี่นะครับทั้งหมด ทั้งมวลที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ <laughs> แล้วก็ ทำอยู่2วันเนี่ย2วันแล้วก็ได้มุงแล้วนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ในสไตล์โมเดิร์นนะครับ คือว่าพูดเป็นทางการเนาะ รูปทรงนี้ก็คือก็สไตล์โมเดิร์น พูดง่ายๆภาษาบ้านๆเราก็คือเพิงหมาแหงนนั่นแหละครับ ตามภาษาช่างเนาะ นี่ครับ ก็ทำมา2วัน3วัน ก็จะเสร็จพอดีนะครับ ผมคิดว่าเนี่ย เพราะว่าช่างก็เขาก็มาทำอยู่3คนครับ ราคาอ๋อมาพูดกันราคานะครับ ราคานี้คือช่างเหมานะครับ ช่างเขาเหมาเอาเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ความกว้าง7เมตร80เซนติเมตรความยาว10เมตร70เซนติเมตรนะครับ ทั้งหมดนี่ราคาค่าช่าง อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ นี่ ยกโครงแล้วก็มุงหลังคาไว้เฉยๆนะครับ ก็คือราคาค่าช่างก็ 16,000 บาท ราคาค่า สังกะสี 15,000 บาทนะครับ ราคาค่าเหล็ก 12,000 บาท รวมทั้งหมดนะครับ ใช้งบประมาณไป 42,000 บาทนะครับ นี่ก็คือเสร็จเลยนะครับ ทำอยู่3วันเนี่ยครับ วันที่3ช่างก็ ทำเสร็จมาหมดเลยนะครับ ก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านใดท่านเกษตรกรท่านใดคือมีแผนที่จะสร้างนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะ ทำแบบไหนก็สามารถเอาของไอ้เขยอุดรนี่ไป เลียนแบบได้นะครับ ไม่หวงนะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ หรือว่าท่านจะไปต่อยอดกับแผนของท่าน ปรับปรุงต่อยอดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่ผมทำลักษณะนี้นะครับ ราคาค่าจ้างเขาก็เหมากันอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ราคาค่าของก็ ที่ผมคำนวณทั้งหมดแล้วนะครับ ค่าช่างค่าของทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ นี่คือยกโครง มุงหลังคาเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่าน บางท่านบางคนนะครับ ที่กำลังจะคิด จะทำการก่อสร้างบ้านหรือว่าก่อสร้างโรงจอดรถ ก่อสร้างโรงเก็บของ หรือว่าอื่นๆนะครับ ถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับ เราจะได้ทำคลิปดีๆ มาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังอีกนะครับ สำหรับ คำพูดใดวาจาใดที่เขยอุดรพูดออกไปแล้วไม่ถูกต้อง หรือว่าไม่ไพเราะเพราะพริ้ง ก็ขอกราบอภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้ามาดูกันนะครับเขยอุดรก็จะมา อัปเดตให้ดูอีกนะครับว่า จะจ้างช่างมาต่ออีกคือว่าจะมาเทซีแพคนะครับเทพื้น คลิปเดียวผมก็ว่าจะลงให้มันจบมันก็ไม่จบนะครับ เพราะว่ามันจะยาวเกินไป <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามมาดูนะครับ ว่าการเทซีแพคเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ